เราใส่ตัวขาตั้งค่ะ อยู่ข้างใต้ตัวตาชั่ง จากนั้นใช้น็อตยึดค่ะ เรียบร้อย จากนั้นนะคะก็ประกอบโถเก็บเมล็ดค่ะ แล้วตรงข้างๆก็จะมีเป็นน็อตยึดให้หมุนเข้าไปค่ะ ตัวโถก็จะ ดึงไม่ออก หลังจากที่ลูกค้าได้รับเครื่องแล้วก็ประกอบขาตั้งด้ามชงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ตัวเมล็ดที่โถบดเรียบร้อยลูกค้าดึงเปิดให้เมล็ดไหลลงนะคะ แล้วลูกค้ากดเปิดเครื่องค่ะ หลังจากนั้นตัวเครื่องนะคะจะมีแถมตัว calibrate ตัว calibrate หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย ตัวนี้ค่ะจะเอาไว้สำหรับเช็คพิกัดของตัวน้ำหนักของตาชั่ง ตัวนี้จะ 20 กรัม ลูกค้าลองเปิดตาชั่งก่อน แล้วจากนั้นลูกค้าลองวางที่ตาชั่งของลูกค้าค่ะ ตรง 20 กรัมไหม ถ้าสมมติว่าลูกค้าดูแล้วไม่ตรง อาจจะเป็นเหมือนอย่างอันนี้ขาดไป 0.1 ลูกค้าลองกะกะเอาก็ได้ค่ะ กับตัวน้ำหนักที่บดออกมา หลังจากนั้นลูกค้า calibrate ด้ามชงของลูกค้า ด้ามชงของลูกค้าที่ calibrate กับเครื่องจะได้ 1 อันนะคะ 1 ด้ามชง 1 เครื่องบด เพราะว่าน้ำหนักของตัวด้ามชงแต่ละอันจะไม่เท่ากันค่ะ เบื้องต้นลูกค้านำตัวนี้ค่ะ ด้ามชงอันนี้ มาใส่เพื่อวัดระยะห่างของตัวที่จับกับด้ามชงตัวนี้ค่ะ วางให้พอดีกัน วางให้พอดีแล้วล็อกตัวน็อตสองข้างนี้ให้แน่น วิธีสังเกตลูกค้าดูที่ตัวข้างใต้ตรงนี้ค่ะ จะมีตัวกันไม่ให้ด้ามชงเข้าไปลึกเกิน อย่าให้ด้ามชงเลยตัวนี้ หลังจากนั้นลูกค้าวางเสร็จใช่ไหมคะ ลูกค้ามาที่หน้าจอค่ะ ลูกค้ากดตั้งค่า แล้วไปที่ตัว calibrate ค่ะ จากนั้นลูกค้ากด calibrate 1 ครั้งและวางตุ้มน้ำหนักที่ด้ามชงค่ะ ลูกค้าวางไว้ตรงกลางด้ามชง หลังจากนั้นลูกค้ากดตัวนี้ค่ะ ตัวเลขด้านหน้าตรงนี้จะวิ่งเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นไรตรงนี้แล้วลูกค้ากด ตรงกลาง หลังจากนั้นลูกค้ากดรูปบ้าน เท่านี้ก็เสร็จการ calibrate ค่ะ ลูกค้านำด้ามชงกับตุ้มน้ำหนักออก วิธีการเช็คลูกค้านำด้ามชงนะคะ วางกับตัวตาชั่ง อย่าลืมกดแทนะคะ กดแทน้ำหนักด้ามชงให้เป็น0หลังจากนั้นลูกค้ามาที่หน้าจอเครื่องค่ะ ลูกค้ากด อันนี้สามารถกดค้างไว้ได้เลย แล้วลูกค้านำด้ามชงที่คาลิเบรตเรียบร้อยกับตัวตาชั่ง ใส่ ข้อสำคัญเลยเวลาบดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจับ ดึงออกมาห้ามเคาะกับตัวขาตรงนี้นะคะ ห้ามเคาะเด็ดขาด ลูกค้าสามารถเคาะกับโต๊ะได้ เคาะเลย แล้วลูกค้าค่อยนำไปชั่งอีกครั้ง ก็จะตรงเลย สำหรับการใช้งานนะคะใน 1-3 ครั้งแรกอาจจะมีน้ำหนักที่ออกมาเพี้ยนเล็กน้อยค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าใช้ไปแล้วน้ำหนักเพี้ยน ลูกค้าสังเกตที่ตัวเมล็ดก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเพราะว่าตัวการบดเนี้ยค่ะ จะขึ้นอยู่กับการกดน้ำหนักของตัว เมล็ดด้านบนในโถด้วย ถ้าสมมติว่าเมล็ดเริ่มใกล้หมดเริ่มน้อยลงอะค่ะ น้ำหนักการกดลงไปข้างในเครื่องเขาก็จะลดลง ทำให้น้ำหนักอาจจะเพี้ยนได้ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าน้ำหนักหายไปหรือมากกว่า เป็น 0.3 ถือว่าเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครมากกว่าหรือน้อยกว่า 0.3 ให้เขามาตั้งค่าที่ตรงนี้ค่ะ กดตัวตั้งค่า จากนั้นกดตัวนี้แล้วกดที่ 0.0 ค่ะ กด จากนั้นสมมติว่าของใครหายไป 0.5 ให้กด 0.5 แล้วโอเคค่ะ จากนั้นกด แล้วก็เลือกเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่าตรงนี้ได้เลย มีน้ำหนักเบากว่าด้ามชง ถ้าเราวางลงไป เขาจะไม่ทำงาน หรือถ้าสมมติว่าเราใช้มือวาง เขาก็จะไม่ทำงาน อันนี้เป็นระบบ ฟังก์ชันพิเศษของเครื่องรุ่นนี้ค่ะ สำหรับวิธีการถอดล้างทำความสะอาดเฟืองนะคะ อันดับแรกเลยให้กดปิดเครื่องค่ะ และถอดปลั๊ก หลังจากปิดเครื่องและถอดปลั๊กแล้วให้ดันตัวกันเมล็ดกาแฟค่ะ ดันปิดตัวโถ และหมุนออก และยกตัวโถออก หลังจากนั้นที่ตัวเครื่องยังมีเมล็ดอยู่เล็กน้อยนะคะ ให้ตักออกค่ะ ค่อยๆตักออก เมื่อตักออกหมดแล้วนะคะ ไขน็อต2ตัวออกค่ะ ตัวหมุนตรงนี้ลูกค้าก่อนที่จะเปิดทำความสะอาดลูกค้าก็ไม่ต้องไปหมุนปรับเบอร์บดอะไรเขานะคะ ให้เขาอยู่เป็นเลขเดิมแล้วค่อยแกะทำความสะอาด หลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้เป็นปากกาที่สามารถลบได้นะคะ เป็นหมึกลบได้หรือจะใช้เป็นกระดาษรองก่อนก็ได้ค่ะ วางเอาไว้ลองก่อนก็ได้ จากนั้นทำ mark ขีดเอาไว้ แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นปากกาที่ลบได้ วาดไปเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะไขน็อตออก 1 2 3 4 ไข 4 ตัวออกค่ะ เมื่อไขน็อตออกแล้วนะคะ เราเปิดอันนี้ออกค่ะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปหมุนขยับเขาค่ะ ส่วนด้านบนตรงฝั่งนี้นะคะ ให้ปัดใช้แปรงปัดทำความสะอาด ห้ามใช้น้ำนะคะ ผ้าชุบน้ำก็ไม่ได้ สำหรับเฟืองด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้จับเฟืองไว้ค่ะ ให้จับตัวน็อตตรงกลางเอาไว้ ไม่ให้เขาขยับและใช้ที่ดูดฝุ่นนะคะ ใครมีก็ใช้ดูดได้เลย
สำหรับพวกซอกตามรูน็อตนะคะ สามารถใช้เป็นไม้จิ้มฟันแคะออกมาได้ค่ะ
เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะสำหรับเฟืองด้านล่างไม่ต้องไปไขน็อตอะไรออกเลยนะคะ ประกบกลับเข้าที่เดิมค่ะ หลังจากทำความสะอาด ให้ดูจุด mark แล้วก็ประกบให้ตรงค่ะ เพียงเท่านี้ ไขน็อตกลับได้เลย สำหรับขั้นตอนการไขกลับนะคะ ให้ลูกค้าไขน็อตเป็น ฝั่ง ตรงข้ามกันค่ะ ฝั่งแรกลูกค้าใส่เข้าไปนิดนึงค่ะ ยังไม่ต้องไขแน่นนะคะ เพราะถ้าไขแน่นทีละด้านอาจจะทำให้ความแน่นของแต่ละฝั่งไม่ balance กัน ลูกค้าใส่ เป็นฝั่งตรงข้ามกันแล้วหมุนเข้าเล็กน้อย ทำให้พื้นเขาเรียบเท่ากันค่ะ จากนั้นค่อยๆหมุนให้แน่นขึ้น ลูกค้าก็สามารถเช็ดตัว mark ออกได้เลยค่ะ เท่านี้เครื่องก็พร้อมกลับมาใช้งานอีกรอบหนึ่งแล้ว หลังจากการทำความสะอาดใช้งานครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 อาจจะมีค่าน้ำหนักเพี้ยนไปเล็กน้อยนะคะ